เฮ็ดจั่งใดสูจั่งสิมีคนมาเบิ่ง
เช่นเคยครับ ชมคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านด้วยครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของ The Ghost Radio ของเรากันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยครับ แน่นอนนะครับว่าเรามีนัดเจอกันเป็นประจำทุกค่ำคืนของวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ เริ่มต้นตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปสี่ทุ่มเรื่อยไปจนจบรายการครับ จบตอนไหนก็ไม่รู้ครับตามสไตล์ทีมงาน The Ghost Radio ของเรา แล้วก็วันนี้พวกเราทีมงาน The Ghost Radio มารายงานตัวกันพร้อมหน้าพร้อมตาเหมือนเช่นเคยครับ นำทีมโดยผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดี น้องวีวี The Ghost หรือว่าเจ๊หวี แล้วก็รวมไปถึงน้องแบงค์ The Ghost ด้วยครับ ค่ำคืนวันนี้ตรงกับค่ำคืนของวันเสาร์ที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็อีกสักครู่หนึ่งครับ เดี๋ยวเราคงจะมาติดตามฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญไปพร้อมๆกัน แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกครั้งด้วยนะครับ ว่าทุกเรื่อง ที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังจะได้ฟังในต่อไปนี้ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคุณผู้ฟังจะต้องใช้ดุลยพินิจแล้วก็วิจารณญาณในการตัดสินในการรับฟังด้วยครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ฟังแล้วสิ่งไหนดีเก็บเอาไว้ สิ่งไหนไม่ดีฟังแล้วก็ไม่ต้องไปจดไปจำมันครับ ปล่อยให้มันผ่านเลยไป คิดว่าเรามาฟังเพื่อความสนุกเพื่อความตื่นเต้น เพื่อความบันเทิงก็แล้วกันครับ แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังท่านไหนที่อยากจะโทรมาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญกับ The Ghost Radio ของเรา สามารถที่จะฝากเรื่องมาได้นะครับที่ ศูนย์ หก สี่ ห้า สาม หก หก เก้า หก หก ศูนย์ หก สี่ ห้า สาม หก หก เก้า หก หก หรือจะฝากมาทางกล่องรับข้อความที่ inbox ทางแฟนเพจ The Ghost Radio ก็ได้ครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดอะโกสต์เรดิโอ แล้วก็ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดอะโกสต์สตูดิโอ ครับ ส่วน ไลน์ at The Ghost Radio ครับ แอดเป็นเพื่อนกันไว้เอาไว้แจ้งเตือนกิจกรรมข่าวสารต่างๆ เข้าไปที่ช่องค้นหา ไอ ดี ไลน์ ใส่แอดนำหน้า ตามด้วยชื่อ The Ghost Radio เป็นภาษาอังกฤษครับ ส่วนคุณผู้ชม คุณผู้ฟังท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ พิมพ์มาเป็นเรื่องราวส่งมาเป็นตัวหนังสือ แล้วก็ส่งมาที่อีเมลของรายการก็ได้เช่นเดียวกันครับ ที่ the ghost radio thailand at gmail dot com นั่นเองครับ ช่วงแรกนี้ผมขอบคุณด้วยสำหรับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ที่กองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก หก ล้านรับ หก ล้านครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกองสลาก Plus ได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ลูกชิ้นหมูนายห้างเพ้ง เอ็ม เอส ไอ ผู้นำอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ระดับโลก ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen ซี ยู Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สำนักพิมพ์เซนบุ๊กพับลิชชิ่ง จูบิลี่คลินิกราชพฤกษ์วงเวียนพระรามห้า สวยครบจบในหนึ่งเดียว โทร ศูนย์ เก้า
ไป
จะปีใหม่แล้วยังไม่ได้เจอกันเลยอะ
เดี๋ยวก็เจอกัน แฮปปี้
หึ
ดงไม่อยากใช้ชื่อจริง ขอร้องให้ผมอย่าได้บอกชื่อจริงให้ใครรู้ ผมก็รับปากกับมันว่าจะไม่บอกใคร ตกลงกันว่า เมื่อไปสมัคร พ่อเลี้ยงคำทารู้จักชื่อผมดี แต่ไม่รู้จักเพื่อนของผมทั้งสอง ผมเป็นคนรับรอง เมื่อถามถึงชื่อเพื่อจะลงบัญชีคนสมัครรับงานไว้ และให้เตรียมตัวกำหนดเวลาวันออกเดินทาง เพื่อนของผมคนหนึ่งชื่อหนานแปง ก็เปลี่ยนเป็นชื่อหนานดี ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อสางอุ่นเรือน ก็เปลี่ยนชื่อเป็นหนานแก้ว แต่คิดว่าคนทั้งสองมันก็เคยเป็นพ่อเลี้ยง มีคนยกย่องทางนครลำปางและเมืองแพร่ แต่ทำไมจึงอยากใช้ชีวิตในป่าดงพงไพร ผมก็งงเหมือนกัน แต่ก็ไม่อยากรู้เรื่องของมัน เมื่อเขาไม่เล่าให้เราฟังเราก็ไม่อยากจะรู้ เมื่อถึงวันนัดเวลาเดินทางกันแล้ว เราก็มานัดพบกันที่ตำบลทุ่งช้างคลาน เพื่อสำรวจผู้คน และมอบหน้าที่ให้ควบคุมเป็นหมวดหมู่ คัดเลือกคนที่มีประวัติและประพฤติตัวดี ซึ่งตามปกติแล้ว เขาต้องการคนรับผิดชอบรับรองและไว้ใจได้ เพราะการเดินทางไปครั้งหนึ่งๆนั้น ต้องมีควาน หรือพวกหมอช้างและพวกหมอประจำตัวไปด้วย ใครเจ็บใครได้ป่วยต้องรักษาพยาบาลกัน การดูแลช้างและคัดเลือกช้างก็เป็นหน้าที่สำคัญของหมอช้างเช่นกัน เพราะช้างมีหลายชนิด มีทั้งช้างเกเร ช้างขี้โรค ช้างฝึกง่ายและช้างฝึกยาก ฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้หมอผู้ชำนาญ ในการที่จะดูลักษณะของช้างไปด้วย การเดินทางไปซื้อช้างในครั้งนี้ เราไปกันจำนวนมาก ทั้งยังต้องมีช้างต่างม้าต่างบรรทุกสิ่งของเครื่องใช้และอาหารและหยูกยา สิ่งสำคัญก็คือ มีเงินแถบหรือเงินรูปี ซึ่งบางครั้งก็ต้องใช้เงินรูปีซื้อของหรือสินค้ามาแลกเปลี่ยน สมัยนั้น เกลือมีค่าสูง เพราะทางภาคเหนือเป็นสิ่งจำเป็น และมีผู้ต้องการมากๆ การขนส่งนั้นก็ไม่สะดวก เพราะรถไฟยังไม่ถึงเชียงใหม่ ฉะนั้น เกลือจึงเป็นสิ่งที่ต้องการทั่วไปในภาคเหนือ การเดินทางไปครั้งนั้นทั้งช้างต่างม้าต่าง ทั้งบรรทุกเกลือ สินค้าและเงินรูปี มีทั้งหีบและถุง และมีผู้ควบคุมไปอย่างแข็งแรง พวกที่คุมเงินมีอาวุธพร้อม นอกนั้นก็ยังมีเสบียงจำเป็นที่จะไปหาซื้อ หรือแลกเปลี่ยนไปตามทางไม่ได้ ฉะนั้นการเดินทางครั้งนั้นจึงต้องเป็นกองคาราวานที่ใหญ่โต มีทั้งควานช้างที่จะนำช้างไปหาซื้อช้างใหม่มา กลับมาสู่เมืองเชียงใหม่ ด้วยเสียงม้าช้างที่เดินออกขบวนจากเมืองเชียงใหม่ไปอย่างสนุกสนาน ส่วนมากมีแต่คนหนุ่มๆเข้มแข็งและบึกบึน พ่อเลี้ยงยังได้นำพ่อครัวชาวยวนไปด้วย พ่อครัวผู้นี้มีฝีมือในการปรุงอาหารได้ทั้งฝรั่งและจีน เคยเป็นกุ๊กฝรั่งทำในป่าไม้มาก่อน พ่อเลี้ยงไม่ค่อยชอบกินอาหารที่จำเจ นอกจากนั้นก็มีพวกลูกหาบสัมภาระที่จำเป็น พวกลูกหาบนั้นส่วนใหญ่เป็นชาวขมุ เพราะเป็นคนแข็งแรงและอดทน ทั้งซื่อสัตย์และไม่หลีกเลี่ยงงาน ทั้งค่าแรงนั้นก็ถูก การกินการอยู่อย่างง่ายๆ ใช้แรงงานได้ทุกชนิด ผมมีหน้าที่เป็นหัวหน้าควบคุมพวกหมู่นี้ ขอร้องกับพ่อเลี้ยงกับหนานดีกับหนานแก้ว ให้เป็นผู้ช่วยหัวหน้าหมู่ ขมุเป็นชาวป่าเผ่าหนึ่ง บ้านเกิดเมืองนอนนั้นไม่ได้อยู่ในแผ่นดินไทย ถิ่นฐานที่อยู่เวลานั้น ขึ้นอยู่กับการปกครองของฝรั่งเศส พวกนี้มาจากบ้านป่า ใหม่ๆมักจะไว้ผมยาว นุ่งกางเกงขากว้างสีน้ำเงินแก่ๆ เสื้อนั้นก็สีเดียวกัน ที่ผมรู้จักก็เพราะเคยสืบถามถึงชีวิตความเป็นอยู่ของพวกชาวขมุ ที่มาทำงานรับใช้ตามบ้าน อยู่ในเวียงพิงด้วยตนเอง ก็ได้ทราบความว่าชาวขมุส่วนมาก เป็นชาวเมืองไซ เป็นเมืองที่ทุรกันดารมาก เมืองนี้อยู่ทางเหนือสุดของประเทศลาว ในสมัยนั้นอยู่ในความปกครองของประเทศฝรั่งเศส การเดินทางมาหางานทางภาคเหนือ มีหัวหน้าเป็นพ่อเลี้ยงหรือนายหอย ซึ่งเดินทางไปจากเมืองไทยชักชวนมาให้ทำงานในเมืองเชียงใหม่ ลำปาง เชียงรายและเมืองแพร่ พวกชาวขมุมีความขยันอดทน ซื่อสัตย์ ฉะนั้นคนภาคเหนือจึงชอบใช้ขมุ พวกนายหอย ต้องรับรองสัญญากับพ่อแม่ของขมุวัยรุ่นที่จะเอามา ว่าจะให้มาทำงานอยู่กี่ปี แต่ส่วนมากก็มาทำงานได้ไม่นานกว่าสามปี พวกนี้อยู่นานก็คิดถึงบ้าน ที่ไม่อยากกลับบ้านก็มี เป็นพวกที่ปรับปรุงตัวให้ทันสมัย ตัดผมหวีผมเรียบ เสื้อผ้าแต่งชุดตามสมัยนิยม มีความฉลาดมากขึ้น จึงไม่อยากกลับบ้านป่าหรือเมืองดอนที่ไม่เจริญ ที่ยังล้าหลัง ฝรั่งเศสนั้นไม่ได้ให้การศึกษาและให้ความเจริญขึ้น พวกนายฮ้อยก็จะต้องพากลับบ้านตามสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อแม่ก่อน ส่วนมากจะเป็นพวกขมุหนุ่มๆ วัยรุ่นแข็งแรงแต่ก็มีไม่น้อยที่พุงโล เพราะเป็นไข้ป่า การแต่งเนื้อแต่งตัวนั้นก็ง่าย ไว้ผมยาวขมวดไว้แล้วเอาผ้าพัน แต่เมื่อถึงภาคเหนือพวกนายฮ้อย ก็จัดส่งไปให้รับใช้ตามบ้านที่สั่งจองกันไว้ ชาวบ้านที่เป็นนายจ้างก็จะตัดผมให้สั้น เพราะผมยาวรังเกียจเป็นที่รังเหา มีเหาติดหัวมาทุกคน เมื่อได้ผ่านเข้ามาถึงเมืองเชียงใหม่ ลำปางและเชียงราย เข้ามาทำงานรับใช้ตามชาวบ้าน ใช้แรงงานตักน้ำตำข้าวตัดต้นไม้ ขมุที่อยู่เชียงใหม่นานนับปี ก็สามารถพูดคำเมืองได้คล่องแคล่ว พูดถึงการครองเรือนและใช้ชีวิตในบ้านเกิดของพวกขมุก็ทราบได้ว่า ชาวขมุนั้นไม่มีหนังสือใช้ หากจะมีแต่การส่งข่าวทางไกล